ปัจจุบันนี้แนะนำเลยว่าสามารถฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ คือวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก เก้า สายพันธุ์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยอย่างน้อยๆป้องกันได้ประมาณ เจ็ด ใน สิบสี่ สายพันธุ์ แล้วก็อีก สอง สายพันธุ์ที่ทำให้เราเป็นตุ่มหูดหงอนไก่ ถ้าเผื่อเราฉีดอย่างน้อยๆก็ป้องกันเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์มาก เพราะว่ามันไม่ได้ป้องกันแค่มะเร็งปากมดลูกนะคะ มันสามารถป้องกันมะเร็งช่องคลอด มะเร็งปากช่องคลอด มะเร็งแถวรูทวารนะฮะ มะเร็งแถวช่องคอในกรณีที่ทำพวก oral sex นะฮะ ทีนี้เนี่ยเชื้อไวรัสพวกนี้ไม่มีอาการ ไม่ได้ทำให้เกิดการอักเสบ เพราะฉะนั้นเราจะไปรอว่ามะเร็งปากมดลูกมีอาการอะไรแล้วมาหาหมอมันก็จะช้าไปนะคะ ส่วนมากคนไข้มาอีกทีก็เป็นระยะที่เยอะแล้ว ไม่สามารถทำการรักษาโดยการผ่าตัดให้หายขาดได้ อาจจะต้องเป็นการรักษาด้วยการให้ยาเคมีบำบัดฉายแสง ก็หายได้อยู่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องไปเจอกับผลข้างเคียงของการฉายแสงหรือยาเคมีบำบัดโดยไม่จำเป็น